สวัสดีครับ ทำไมต้องประกาศ หรือเทศนาเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ
สวัสดีครับอาจารย์มาโนชครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับก็ทางเราก็เตรียมคำถามมา ถึง 2-3 คำถามนะครับ เพื่อที่จะมาถามอาจารย์แล้วก็อยากได้คำตอบจากอาจารย์นะครับ ในปัจจุบันของเราเนี่ยครับเราจะเห็น อาจารย์หลาย ๆ ท่านที่เขาจะประกาศเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่พระเจ้านำเขา วันนี้เราก็เห็น สิ่งหนึ่งที่พระเจ้านำอาจารย์ก็คือการประกาศเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเนาะ เราก็เลยวันนี้เราก็เลยเตรียมคำถามมาเพื่อที่จะถามอาจารย์ว่า
ครับ
ทำไม
ครับ
อาจารย์ต้องประกาศเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ
ทำไมต้องประกาศหรือเทศนาเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ สาเหตุที่เรา ต้องพูดถึงเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ เพราะว่า ถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์แล้วเนี่ย พระเยซูได้บอกอย่างชัดเจนว่าในก่อนที่พระเยซูจะขึ้นเป็นบนสวรรค์ พระเยซูได้บอกอัครสาวกชัดเจนว่า พระองค์จะขอให้พระบิดาประทานพระผู้ช่วยให้กับพวกเรา พระผู้ช่วยองค์นั้นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วในข้อนั้นได้บอกชัดเจนว่าพระวิญญาณจะอยู่กับเราตลอดไป ตั้งแต่ที่พระเยซูคริสต์ขึ้นไปบนสวรรค์เนี่ย พระวิญญาณก็มาแทนที่ในยุคตั้งแต่ยุคของพระเยซูคริสต์เป็นบนสวรรค์แล้วเนี่ย ตั้งแต่นั้นมาจนทุกนี้คือเรียกว่ายุคของพระวิญญาณบริสุทธิ์ งานทุกชิ้นที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยต้องผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งนั้น ไม่ว่าการประกาศการดลใจการทำทุกอย่างพระวิญญาณเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด การที่ผมต้องพูดถึงเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเทศนาเรื่องนี้ เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นาริจิไว้ได้บอกชัดเจนว่า ยุคนี้เป็นยุคที่เราต้องพึ่งในพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อเราพึ่งในพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว เราจะเข้าใจงานของพระเจ้าอย่างแท้จริงครับ
คำถามที่2นะครับ การรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์มีความสำคัญอย่างไรครับผม
การบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ การบัพติศมาพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น มีความสำคัญต่อชีวิตคริสเตียนอย่างมากนะครับ นางเลจีไว้ได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเราได้บัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว เราถึงจะทนอยู่ในยุคแห่งความยากลำบากได้ แต่ถ้าเราไม่บัพติศมาพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราไม่สามารถที่จะทนอยู่ในยุคแห่งความยากลำบากได้ ทนต่อ เหตุการณ์ต่างๆได้นะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เข้ามาสถิตอยู่ในตัวพี่น้องหรือตัวผมเอง พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาเปลี่ยนแปลง อุปนิสัยแก้ไขสิ่งต่างๆในตัวเราให้เรากลายเป็นคนใหม่ เอาอุปนิสัยของ พระเจ้าคือโดยทางพระเยซูคริสต์เนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวพี่น้องหรือตัวผมเอง เมื่อเราบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทุกๆวันนะครับ เราก็จะได้รับการแก้ไขอุปนิสัยของเราทุกๆวันมีจุดที่เหมือนพระคริสต์ หรืออีกคำหนึ่งว่าพระคริสต์สถิตอยู่ในเรา เมื่อเราบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระวิญญาณเข้ามาแก้ไขเปลี่ยนแปลงทุกวันจนถึงเวลาหนึ่งเราก็มีอุปนิสัยเหมือนพระคริสต์ เหมือนเป็นชาวสวรรค์ ที่ผมบอกว่าถ้าเราบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะทนถึงเหตุการณ์ต่างๆได้ ถ้าเราได้บัพติศมาพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็หมายถึงว่าเราจะได้เป็นผู้ที่มีส่วนร่วม กับพระเจ้าบนสวรรค์ด้วย ถ้าเราไม่ได้รับการบัพติศมาพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราก็ยังเป็นนิสัยเดิมอุปนิสัยเดิมๆเราไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็เราก็ไม่สามารถที่ ได้รับ แผ่นดินสวรรค์เป็นของเรา อันนี้คือ ว่าทำไมเราต้องรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์
คำถามแยกออกมาจากคำถามข้อที่2นะครับก็คือ
นะครับ
การบัพติศมาเนี่ยมีความสำคัญมากใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ
เราจะสามารถรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อย่างไรครับ
เราจะบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อย่างไรใช่ไหมครับพี่น้องสามารถย้อนไปดูคลิป เทศนาเดิมที่ผมได้เทศนาเกี่ยวกับการ บัพติศมาพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในคลิปนั้นจะอธิบายและจะพูดค่อนข้างจะเยอะผมก็จะตอบสั้นๆลักษณะนี้ว่าการบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราสามารถที่จะบัพติศมาพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้โดยการที่เราหนึ่งยอมรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ประการที่สองคือเรามอบชีวิตทั้งหมดให้แก่พระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็มาสวมทับสถิตอยู่กับเราตั้งแต่ที่เราทำตามขั้นตอนนั้นอย่างชัดเจนขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขที่เรา สามารถที่จะรับบัพติศมาพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ
โอเคครับมาถึงคำถามสุดท้ายนะครับเป็นคำถามที่3เนาะก็คือ อาจารย์อยากจะฝากอะไรหรือว่าอาจารย์มีคำหนุนใจอะไรให้กับผู้ที่ สนใจในเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ
ครับผมอยากจะให้ทุกคนรู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์การที่เราได้รู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างแท้จริง พระองค์จะเปิด คลังสติปัญญาทั้งหมดให้กับเรา เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระเจ้าในสามพระภาค ในพระธรรม ยะสยาบทที่11ข้อที่2ได้บอกชัดเจนว่า พระวิญญาณ เป็นพระวิญญาณแห่งการวินิจฉัย เป็นพระวิญญาณแห่งความรู้ เป็นพระวิญญาณแห่งอานุภาพ เป็นพระวิญญาณแห่งความจริง ทุกอย่างอยู่ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์หมดถ้า เราได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพระวิญญาณอย่างท่องแท้อย่างแท้จริงเนี่ยพระเจ้าพระวิญญาณจะเปิด ตาใจเราเมื่อเราศึกษาพระคัมภีร์เราจะเข้าใจตามที่พระองค์ต้องการ นะครับ ในส่วนที่สองที่ผมก็อยากจะหนุนใจพี่น้องในตอนนี้คือ เมื่อเรารู้ เรื่องราวพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเราจำเป็นต้องบัพติศมาในพระองค์ด้วย การบัพติศมาในพระองค์นั้นเขาหลายๆคนจะคิดไปหลายแง่หลายมุม ในส่วนตัวผม มองลักษณะนี้ว่า คือเราการบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์คือการยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาสวมทับสถิตอยู่ในตัวพี่น้องเอง แล้วพระวิญญาณเองเนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยทั้งหมดของพี่น้อง ถ้าพี่น้องทำตามขั้นตอนและคือทุกๆบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกๆวัน เหมือน พระเจ้าพระเยซูคริสต์ และพระเจ้าพระบิดา โดยการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นในวันนี้ พี่น้องจะอยู่ในสถานะเช่นใดก็ตาม ขอพี่น้อง พยายามเรียนรู้ที่จะรู้จัก ยอมรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดมอบชีวิตแก่พระองค์อย่างแท้จริง นั่นแหละพระวิญญาณ ของพระเจ้าจะเข้ามาสวมทับสถิตกับพี่น้องทุกๆวัน แล้ว ทำให้พี่น้อง ยิ่งรู้จัก กับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนี่แหละคือเป้าหมายผมอยากจะหนุนใจให้พี่น้อง เรียนรู้และมอบชีวิตกับพระเจ้าอย่างแท้จริง เวลานั้นเนี่ยพระวิญญาณของพระเจ้าจะเข้ามาอยู่ในชีวิตพี่น้อง โดยอัตโนมัติ ถ้าพระวิญญาณสถิตอยู่กับพี่น้องทุกวัน นั่นแหละคือความปลอดภัยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะแนะนำจะสอนจะทำทุกอย่างให้พี่น้องนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ